หันมาสิ หันมาสิจ๊ะ เฮ้ย หันมาแล้ว <laughs> ฉันคือแมวที่โหดที่สุดในโลก เสื้อ avagame แบบใหม่มาแล้วต้อนรับปี 2024 มีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบ ก็เข้าไปเลือกกันได้เลยนะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย หรือว่า 3 ตัวก็ได้นะจ๊ะ กดลิงก์เสื้อใต้คลิปได้เลย สวัสดีทุกคนนะคะจะบอกว่าใครรู้จัก catnap บ้าง catnap คือแมวที่โหดที่สุดในโลก มันคือแมวตัวสีม่วง ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนั้น ให้ทุกคนไปเล่นเกม Poppy Playtime ภาค 3 เอาแหละ ถ้าเกิดเจ้า catnap เนี่ยมาอยู่ใน Roblox มันจะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน map แรกที่เราเข้ามานั่นคือ map Brookhaven ทุกคนอาจงงว่า เอ๊ะแล้ว Brookhaven มันจะมีเจ้าแมว catnap ได้ยังไง เพราะว่าเราเนี่ยจะลองมาแต่งเป็นเจ้าแมว catnap ใน Brookhaven กันแบบฟรีๆ อันดับแรกนะ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยขอทำการแบบว่าเปลี่ยนรูปร่างก่อน เลือกเป็นรูปร่างผู้หญิงแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้ดูเพรียวๆอะไรแบบนี้ โอ้โห ดูเพรียวจริง <laughs> ทำไมสูงขนาดนี้ อันดับต่อไปขอเอาดอกกุหลาบออก แล้วก็เอาขนตาออกไป แล้วก็เอาผมออกไปก่อนละกันนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลองมา search หา item ที่เกี่ยวกับเจ้า catnap แล้วก็ทำการ search หาเลย catnap นะทุกคนนะ มาดูกันว่าจะมี item ที่เกี่ยวกับ catnap ใน Brookhaven ไหมฟึบมาดูกันเฮ้ย รู้สึกว่าจะเป็น item หัว catnap นะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูกันนะ ว่าหัวไหนโอ้โห พอใส่หัวแรกมานี่ก็คือ หัวใหญ่หัวโตมากทุกคนนะ แต่จะบอกว่าหัวที่ 4 นี่คือฟันน่ากลัวมากอะโอ้โห ฟันมันน่ากลัวจริงนะ ส่วนหัวที่ 3 นั้นลองใส่ดูโอ้โห พอใส่เข้าไปเหมือนกับว่าเราใส่เป็นหมวก catnap เลยอะแต่ว่ามันเห็นหน้าเราด้วยนะอันเนี้ย เดี๋ยวเราเอาเป็นหัวแรกกันแล้วกันนะทุกคนนะนี่หัวใหญ่หัวโตดี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนสีผิวตัวเองให้เป็นสีม่วงกันแล้วกันนะ เพราะว่าเจ้าแมว catnap เนี่ยมันเป็นแมวสีม่วงใช่ไหม นี่ม่วงนี้ม่วงนี้คือได้เลย เสื้อผ้าเรานะทุกคนนะเสื้อผ้าเรามันยังไม่เนียนนะมันเป็นชุดตรุษจีนอยู่มันไม่ได้ พี่นิวก็เลยทำการหาที่มันเป็นชุดสีม่วงกันแล้วกันนะ ตรงเสื้อก็เหมือนกันนะ เราก็หาที่มันเป็นสีม่วงๆนะมันจะได้ดูเนียนๆนะแล้วหลังจากนั้นเราก็มากดดูกันนี่จ้าโอ้โห แต่งจนมืดจนค่ำทีเดียวอ้าวสวัสดีจ้าว่าไงจ้านี่นายรู้จัก catnap เหรอจ้าม่วงทั้งตัวม่วงได้ใจ แต่ว่า catnap มันมีหางหรือเปล่าวะอ๋อรู้สึกว่า catnap มีหางนะงั้นเราก็ทำการ search หาหางแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีหางสีม่วงหรือเปล่าเฮ้ยทุกคน แต่ว่ามันเป็นหางเหมือนหางกระรอกอะ <laughs> หางมันดูฟูฟ่องไปหน่อยอะอะไรนายต้องการอะไรเอาดอกกุหลาบมาให้ catnap เหรอเฮ้ยไม่ได้ catnap จะมีแฟนไม่ได้นะงั้นก็ต้องเอาหางนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะมันก็ยังมีความม่วงแล้วก็สีกลมกลืนกันอยู่ ถึงแม้ว่าหางมันจะดูฟูฟ่องก็ตามสวัสดีจ้า catnap มาหาจ้า ฉันคือแมวที่โอ้โหเจอมาริโอ โอ้ย catnap มาเจอมาริโอแล้วแต่งเสมือนซะด้วยรู้จัก catnap ไหมจ๊ะมาริโอจ๋ารู้จัก catnap ไหมถ้าเกิดเราแบบพุ่งเข้าไปเลยเป็นไงฉันคือ catnap แมวที่โหดที่สุดในโลกไม่รู้จัก catnap เหรอฉันคือ catnap ไงเอ้ยนี่แกกลัวฉันเหรอเนี่ยถึงกันหนีจากบ้านแล้วเราก็ถามเขาไปว่า you know catnap นายรู้จัก catnap หรือเปล่าฮะอุ้ย เปิดประตูชนขนาดนี้รู้จัก catnap ไหมจ๊ะ <laughs> ฉันคือแมวที่โหดที่สุดในโลกขอนั่งหน่อยแล้วกันนะโอ้โหนั่งซะเรียบร้อยเชียวแล้วตอนนี้มาริโอก็ไปยืนดูทีวีนะมาริโอไม่ได้มีความแบบว่ากลัวเราเลยกลัวใช่ไหมจ๊ะก็กลัวอยู่นะนี่ไงถอยหนีอยู่ <laughs> แล้วเขาก็พิมพ์มาว่า you scare me ประมาณว่านายจะมาหลอกฉันเหรอนายน่ากลัวมากนะเขาหาว่าเราน่ากลัวแล้วเขาหาว่าเราจะมาหลอกเขาอะเราไม่ได้หลอกนะเอาออกไปไหนกะนี่นายสนใจรับเลี้ยงแมวไหมจ๊ะ <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้รู้จักเราแน่เลยเนี่ยนี่ไงแล้วคราวนี้เราก็เลยบอกไปว่ารับเลี้ยงฉันได้ป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะรับเลี้ยงฉันได้ไหมแล้วเธอก็บอกว่านายตัวสูงอะนายตัวสูงเกินไปฉันรับเลี้ยงนายไม่ได้หรอกนะ <laughs> เธอบอกว่าเราตัวสูงเกินไปเธอไม่รับเลี้ยงเราแล้วเธอก็กระโดดไปที่อื่นเลยโอเคเราสูงเกินไปและแล้วเราก็เจอคู่แข่งนั่นคือ SCP 3008 ตอนแรกเจอมาริโออันนี้มาเจอ SCP 3008 จากห้างอีเกียเราเป็นแมวที่โหดที่สุดในโลกนะนายรู้จักเราไหมเรานั่งก็ได้นั่งรอคำตอบนายก็ได้อะจะตอบมาไล่ตอบมาเร็ว <laughs> งั้นเราไปแล้วนะเราว่านายคงไม่รู้จักเราหรอกแต่เขาก็พิมพ์กลับมาว่าอีเกียเหรออีเกียอะไร <laughs> เราไม่ได้มาจากอีเกียเรามาจากเกม Poppy Playtime ไม่รู้จัก Poppy Playtime หรอกวันๆน่ะฉันก็อยู่แต่ในห้างอีเกียฉันจะไปรู้อะไรล่ะฮัลโหลสวัสดีจ้าฮัลโหลอย่าแบนนะ <laughs> กำลังจะพูดว่าอย่าแบนนะนั่นแหละทุกคนไม่ทันขาดคำมาดูบ้านหลังนี้กันนะทุกคนนะจะบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่แหละแต่ว่าเราจะแอบเข้าไปมาดูกันว่าเธอจะตกใจหรือเปล่า <laughs> มาจ้า catnap เข้ามาแล้วเก็บที่นอนก่อนนี่ตอนนี้ catnap มาอยู่ในบ้านแล้วนะเห็นไหมว่านั่นคือเจ้าของเอ้าเจ้าของบ้านไปไหนอะอย่าบอกนะว่าเจ้าของบ้านว้าไปที่อื่นนะเอ้ากำลังจะมาหลอกเลย <laughs> โอ้โหคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะไปที่อื่นนะไปแล้วแหละเจ้าของบ้านว้าไปที่อื่นแล้วในขณะที่คนที่แต่งเป็น SCP 3008 นั้นเขาก็ <laughs> มาทำการสร้างห้างอีเกียใน Brookhaven สุดยอดเลยเพื่อนเพื่อนนี่เจ๋งมากเลยเพื่อนโอ้โหเพื่อนคิดได้ไงเนี่ยเจ๋งมากนะเอาห้างอีเกียมาอยู่ใน Brookhaven เจ๋งโพดเจ๋งโพดและตอนนี้เราก็ปรับรูปร่างให้ catnap ดูตัวสมส่วนแล้วก็น่ารักขึ้นเพราะว่ามีคนบอกว่าเราตัวสูงเกินไปเขาเลยไม่กล้ารับเลี้ยงเรางั้นต่อไปเรามาบ้านหลังนี้ดีกว่านะนี่เจ้าของยืนอยู่ในบ้าน <laughs> ไปเลยลองเข้าไปกันดูอุ๊ยที่นอนสีม่วงเหมือนตัวเราเลยอะไปจ้าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเราเข้ามาตรงห้องนอนด้วยนะเจ้าของบ้านอยู่ไหนวะนี่ไงเจ้าของบ้านอยู่ตรงนู้นเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านนั้นกำลังอะไรเนี่ยหันมาสิจ้า หันมาสิ หันมาสิจ้าเฮ้ยหันมาแล้ว <laughs> ฉันคือแมวที่โหดที่สุดในโลกแล้วเธอหยิบอะไรออกมาอ่านเนี่ย <laughs> กลัวเราปะเนี่ยเอ้าแล้วเธอก็ส่งให้เราคืออะไรเหรอจ๊ะมันคืออะไรเหรอแล้วเธอก็ไม่แบนเราด้วยนะแล้วเธอก็อ้าว <laughs> เดี๋ยวใจเย็นเธอเอาขวานออกมารู้สึกว่าเธอมีลูกน้อยด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วแต่งบ้านก็สวยมากเลยแต่งบ้านสวยจริงอุ้ยเดี๋ยวนะมีลูกโอ้โหมีลูก3 คนเลยเหรอ <laughs> นี่ มีลูก3 คนเลยนุ่นอ้าวเดี๋ยวแล้วเธอก็แปลงร่างเป็นเบคอนเฮ้ยนี่คือร่างจริงของเธอเหรอเนี่ยใครมากดกิ่งอ่ะเพื่อนเพื่อนมีคนมากดกิ่งอ่ะเมื่อกี้เพื่อนใครอ่ะอ๋อนี่อันนี้เป็นแฟนนายหรือเปล่าเนี่ยเบคอนเหมือนกันเนี่ย <laughs> เบคอนผู้หญิงเหมือนกันน่ะเฮ้ยแฟนนายหรือเปล่าน่ะแฟนนายมากดกิ่งหน้าบ้านน่ะเพื่อนแต่ดูเหมือนกับว่าเธอผู้นี้ก็พยายามจะเข้ามาในบ้านแต่ว่าเธอต้องหันที่นอนไปอีกด้านหนึ่งนะหันด้านนี้เธอเข้าเอ้าเข้ามาได้ด้วย <laughs> เบคอนเมียนายเข้ามาแล้วเบคอนนั่นน่ะโอ้โหเราว่าตัวนี้บ้านนายมันดูวุ่นวายมากเลยนะอพาร์ตเมนต์นี้มีคนอยู่ <laughs> เฮ้ยเขาออกมายังเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาจะออกมาหรือเปล่าเราจะแอบเข้าไปยังไงดีอุ้ยเขาเปิดม่านแล้วเขาเปิดม่านแล้วดูเหมือนกับว่าเธอจะเห็นเราไหมนะเอ้ยเขาปิดม่านแล้วอุ้ยโอ้ยจูโอ้เปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วโอ้จะแอบเข้าไปยังไงดีล่ะเนี่ยเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยยืนตรงนี้เลยถ้าเกิดเราแอบเข้าไปเธอเห็นแน่นอนเดินผ่านดีกว่าฟึบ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 นี่เฮ้ยเธอเห็นแล้วเธอเห็นเราเดินผ่าน <laughs> นี่เธอเราคือ catnap นะไม่ต้องกลัวเรานะเราแค่เป็นแมวที่โหดที่สุดในโลกก็แค่นั้นแหละเจ้าของบ้านเห็นเราขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ต้องแอบเข้าบ้านแล้วมั้งตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยน map แล้วจะบอกว่าตอนนี้ใน Roblox เนี่ยมันเริ่มมี map เกี่ยวกับ catnap มาเพียบเลยนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีแต่คนแบบว่าแปลงร่างเป็น morph ของตัว catnap เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมี morph ตัว catnap มาใหม่นะคะเนี่ยมันก็จะมีแต่คนแบบว่าแปลงร่างเป็น catnap เพราะว่าตอนนี้ตัวละครนี้กำลังดังนะแล้วก็มาแรงมากๆก็ให้ทุกคนแบบว่าลองเข้ามาเล่นกันได้นะเกี่ยวกับ map Catnap ใน Roblox นะก็ลองแบบว่า search หาดูกันนะมีหลาย map มากๆเลยนะที่ทำให้เราแบบว่ากลายร่างเป็น catnap ได้หรือว่าเราจะลองแต่งเป็น catnap แบบฟรีๆใน Brookhaven ก็ได้นะคะบอกเลยว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พี่นิวชอบมากๆใน Poppy Playtime นะแล้วคราวนี้เราก็เลยมาแต่งเป็น catnap แบบว่าร่างน่ารักน่ารักนะนี่ไงเหมือนลูกแมว catnap เลยอะลองมาดูกันว่าถ้าเกิดเราแต่งเป็น catnap น่ารักน่ารักแบบนี้นะจะมีใครแบบว่าเลี้ยงเราไหมนี่ตรงนี้คนอยู่เยอะเลยมีใครอยากเลี้ยงเราไหมมีใครอยากเลี้ยงเราหรือเปล่าอุ้ยแล้วเราก็มาเจอป้ายมีคนไทยไหมแล้วคนไหนล่ะคนไทยคนไทยคือคนใดนี่เธอน่ะสนใจรับเลี้ยงไหมจ๊ะ catnap นะจ๊ะสนใจไหมจ๊ะเราก็เลยบอกไปว่าเธอรับเลี้ยงเราไหม Adopt me please รับเลี้ยงเราไหมจ๊ะเราเป็นแมวน้อยน่ารักน่ารักนะเราไม่โหดร้ายหรอกรับเลี้ยงเราไหมจ๊ะ Adopt me please <laughs> เมื่อไหร่จะตอบเรานี่เฮ้ยเอ้ยใครอ่ะโอ้โหนายคนนี้เหรอเนี่ยอ๋อนายคนนี้รับเลี้ยงเราเหรอโอเค <laughs> สรุปว่านายคนนี้รับเลี้ยงเรานะ แล้วเขาก็ให้เราขี่คอเขา แล้วก็มาที่บ้านเขา นายรับเลี้ยงเราใช่ไหม ขอบคุณนะ เราสัญญาว่าเราจะเป็นแมวที่โหดที่สุดในโลก <laughs> รอให้ข้าโตก่อนเถอะ <laughs>